สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับผมในช่อง SUPERXVIEW คลิปนี้เนี่ยผมก็จะมารีวิวเจ้าตัว LightStandMagicBoom นะครับผมสำหรับเจ้าตัวนี้เองเนี่ยก็ที่ผมตัดสินใจที่จะมารีวิวเนี่ยก็เนื่องจากว่าหลังจากที่ได้ซื้อมาแล้วเนี่ยเจ้าตัวนี้เองเนี่ยค่อนข้างจะดูดี แล้วก็ค่อนข้างจะน่าสนใจนะครับผมก็เลยตัดสินใจที่จะมารีวิวเพื่อแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้เองเนี่ยก็เป็น Light Stand ที่ค่อนข้างจะดูดีแข็งแรงนะครับแล้วก็สามารถปรับระดับความสูงเนี่ยได้สูงมากๆนะครับผมก็จะตอบโจทย์สำหรับงานระดับ Professional ด้วยนะครับผมแล้วก็สำหรับใครหลายๆท่านเนาะที่อยากได้เจ้าตัว Light Stand ที่มันค่อนข้างจะแข็งแรงแล้วก็ดูดี และก็ที่สำคัญเลยเนี่ยเจ้าตัว Magic Stand ตัวนี้เนี่ยสามารถทำเป็นขาบูมได้ด้วยนะครับผมถามว่าขาบูมเนี่ยมันดียังไงก็อาจจะสามารถยื่นออกไป 45 องศา 90 องศาอะไรเงี้ยแล้วแต่เราเลยนะครับแล้วก็สามารถทำเป็น top view ก็ได้นะฮะแล้วก็วัสดุของเขาเนี่ยเป็นสแตนเลส304นะฮะแล้วก็เจ้าตัวหัวต่างๆ หัวบอลหัวอะไรของเขาเนี่ยเขาก็จะใช้วัสดุเป็นพวกอลูมิเนียมด้วยนะครับผมก็ผสมกันฮะระหว่างอลูมิเนียมกับเจ้าตัวสแตนเลสนะครับผมมันก็จะให้ความแข็งแรงทนทานนะฮะแล้วก็มีน้ำหนักด้วยทำให้เหมาะสำหรับใครหลายๆคนเนาะที่อยากได้ขา light stand ที่มันค่อนข้างจะแข็งแรง แล้วก็ใช้งานทนๆยาวๆไปเลยนะครับผมก็เดี๋ยวถ้าไงเดี๋ยวเราไปดูสเปคนะฮะแล้วก็ดูเจ้าตัวรายละเอียดต่างๆของเขากันนะครับผมว่ามีอะไรบ้างนะครับผมไปดูกันเลยครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง และคุณจะไม่พลาดคลิปดีๆจากเรา ครับก่อนอื่นเลยเนี่ยผมก็ต้องขอพูดถึงเจ้าตัวสเปคของเจ้าตัว Light Stand ตัวนี้กันก่อนเลยนะครับผมเจ้าตัวสเปคของเขาเนี่ยความสูงพื้นฐานนะครับผมก็คือถ้าเป็นความสูงตอนที่เราเก็บเขาเข้าที่แล้วเนี่ยความสูงของเขาจะอยู่ที่ 1.22 เมตรนะครับผมก็เป็นขนาดที่ค่อนข้างเล็กนะฮะแล้วก็ไม่กินพื้นที่ด้วย ตัวน้ำหนักของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 5.4 กิโลกรัมนะครับผมน้ำหนักค่อนข้างจะหนักเลยนะครับผมเนี่ยผมยกแล้วเนี่ยก็หนักพอสมควรนะครับแต่ก็ไม่ได้หนักมากจนเกินไปนะครับผมคือมันได้ความหนักพอสมควรแล้วก็ได้ความแข็งแรงนะครับผมส่วนในส่วนของความสูงของเขานะสำหรับเจ้าตัวขาตัวนี้เนี่ยความสูงเมื่อเรากางขายืดออกมาได้กว้างสูงสุดที่ 1.04 เมตรนะครับผมก็ขาค่อนข้างกว้างนะครับแล้วก็ความสูงของตัว stand เนี่ยจะสามารถปรับสูงได้สูงสุดอยู่ที่ 4 เมตรนะฮะแล้วก็เจ้าตัวบูมนะครับผมตัวขาบูมของเขาเนี่ยมีความยาวอยู่ที่ 2 เมตรนะฮะก็สามารถยื่นออกไปเนี่ยได้สูงสุดประมาณ 2 เมตรนะครับผมก็ค่อนข้างจะยาวรับน้ำหนักกล้องนะครับผมถ้าเป็นแบบ light stand นะครับผมแนวตั้งอะไรเงี้ยนะฮะเขาก็จะรับน้ำหนักได้อยู่ที่ 10-15 กิโลกรัมนะครับผมก็สามารถติดตั้งไฟ softbox นะฮะหรือว่า อุปกรณ์อะไรก็ได้ที่มันหนักๆนะครับไฟแบบพวกไฟหลายวัตต์นะครับผมเป็นหลายร้อยวัตต์อย่างเงี้ยตัวน้ำหนักของไฟเขาจะสูงตัวนี้ก็จะรับน้ำหนักได้ดีที่สำคัญเลยนะฮะเมื่อเราสั่งซื้อเจ้าตัว Light Stand Magic Boom ตัวนี้เนี่ยเขาก็จะแถมเจ้าตัวถุงทรายมาให้จะเป็นถุงทรายสีน้ำเงินแบบนี้นะครับผมก็จะมีเจ้าตัวห่วงคล้องนะครับผมตัวห่วงคล้องเนี่ยก็จะเป็นวัสดุแบบ ธรรมดาเป็นเกรดทั่วไปฮะน่าจะเป็นอลูมิเนียมหรืออะไรเงี้ยนะครับผมไม่ใช่สแตนเลสหนาๆแข็งแรงอะไรนะครับผมเราก็อาจจะไปหาซื้อตัวล็อกแบบใหม่มาก็ได้นะครับแล้วก็ตัวถุงทรายขนาดเขาก็จะกว้างอยู่เนี่ยนะครับผมประมาณเกือบ50เซนติเมตรส่วนความยาวเนี่ยจะอยู่ที่25เซนติเมตรนะครับผมก็สามารถใส่ทรายได้เยอะเมื่อเราใส่แล้วเนี่ยเราก็สามารถเอามาคล้องไว้ที่ตัวขาบูมเนาะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยจะเอาไว้ถ่วงเวลาเรายืดแขนออกไปทำ top view หรือว่าเราจะเอาวางไว้ที่เจ้าตัวขา Magic Boom ก็ได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะทดสอบการเก็บให้ดูก่อนนะครับเวลาเก็บเขาเนี่ย เขาก็จะอยู่ในรูปทรงประมาณนี้นะครับผมความสูงของเขาเดี๋ยวผมลองกดให้ต่ำสุดเนาะนี่นะ ความสูงของเขานะเมื่อวัดจากฐานขึ้นมาแล้วเนี่ยอยู่ที่120เซนความสูงของเขาอย่างแรกเมื่อเรากางขาออกมานะครับผมตัวนี้เนี่ยสามารถกางขาได้กว้างสูงสุด 1.04 เมตรขาของเขาก็จะค่อนข้างกว้างแข็งแรงแล้วก็มั่นคงตัวนี้สเปคของเขาเนี่ยจะเป็นโช้คสปริงนะครับผมจะไม่ได้โช้คลมข้อดีก็คือมันจะไม่เสียหรือพังง่ายนะครับแต่ว่ามันก็อาจจะไม่ได้นุ่มเหมือนพวกโช้คลมเนาะแต่ว่ามันก็ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับผมก็นี่นะฮะเราสามารถยืดนะครับผมได้สูง4เมตรเรียกว่าสูงมากๆนะฮะต่อไปเดี๋ยวเรามาลองทำในส่วนของตัวขาบูมกันมันมาครบเซตเลยครับผมเราไม่ต้องไปซื้อเจ้าตัวขาบูมหรืออะไรมาเพิ่มนะผมตัวนี้มันมีให้เลยนะฮะวิธีนะครับผมเราก็แค่ปลดเจ้าตัวนี้นะครับ ออกมาก่อนเพื่อให้มันสามารถปรับองศาได้ปลดตรงนี้ เพื่อให้มันคลายนะครับผมแล้วเราก็สามารถยืดมันออกมาอย่างนี้ได้นะครับผม เราก็จะยืดมันออกมาจนถึงรอยต่อตรงช่วงนี้แล้วก็ค่อย ดึงมันถอยกลับมาก็ได้นะครับผม เพื่อที่จะได้สะดวกแล้วก็สร้าง balance ให้มันนะครับผมเราก็บิดว่าเราต้องการแค่ไหนนะครับผมแล้วเราก็ล็อกมันอันนี้ก็จะเป็นตัวปรับขาไฟนะครับผมที่สามารถปรับตำแหน่งได้นะครับก็คือเพียงแค่เรา หมุนเจ้าตัวนี้นะครับผม เราก็สามารถที่จะ ปรับเงยขึ้นลงได้ตามใจชอบนะตรงนี้ก็จะปรับได้หลายองศาเลยนะครับผมน่าจะปรับได้เกือบ280องศาก็คือปรับต่ำได้เหมือนกันมันก็จะกลายเป็นขาบูมสามารถยืดออกไปได้นะครับผมแล้วแต่เราเลยนะครับนี่ ยืดออกไปเราสามารถที่จะเอาตัวถุงทรายเนี่ยมาแขวนตรงนี้ได้นะครับผมคือเขาจะให้รูตัวนี้มาเราก็แค่เอามาใส่ แขวนนะครับผมมันก็จะถ่วงน้ำหนักตรงนี้ให้หรือเราจะเอามาวางไว้ที่ตัวขาก็ได้เช่นกันตัวนี้ที่สำคัญเลยตัวหัวของเขาตรงนี้นะฮะเขาสามารถถอดเปลี่ยนหัวได้นะครับผมเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็นหัวเกลียวขนาดเล็กนะฮะแต่ว่า ถ้าเป็น ด้านในเนี่ยเขาจะเป็นหัวเกลียวแบบขนาดใหญ่ เราสามารถที่จะเอาไปติดตั้งเป็นพวกหัวบอลของ Manfrotto หรือว่ายี่ห้ออื่นอย่างเงี้ยนะครับผมเราสามารถที่จะเอาตัวเกลียวตัวนี้มาใส่ได้นะครับผมถ้าเป็นเกลียวด้านนี้เขาจะเอาไว้ติดกับตูดกล้องเลยเนี่ยนะตัวนี้เขาจะติดกับตูดกล้อง แต่ว่าถ้าเราอยากเอาไปติดหัวบอลเนี่ยเราก็ใช้เป็นหัวใหญ่อย่างนี้นะครับผมเราก็สามารถที่จะเอามาสวมใส่เข้าไปอย่างนี้ได้ แล้วเราก็สามารถเอามาใส่ ลงไปที่ในนี้ได้เลย นี่นะแล้วก็ล็อก เราก็สามารถที่จะเอากล้องอะฮะมาใส่ที่ตัวบอลตัวนี้ได้เลย สามารถใช้เป็นพวก top view อะครับผมก็คือเราสามารถเอากล้องเนี่ยมาติดที่เจ้าตัวนี้ แล้วก็ส่องลงไปที่ตัวสินค้าของเราที่เราอยากรีวิวฮะตัวนี้ก็สามารถทำได้นะครับผมแล้วก็สามารถปรับได้หมดนะครับผมเพราะว่าหัวบอลเราตัวนี้เนี่ยมันสามารถปรับหมุนเงยอะไรได้ตามใจชอบนะครับผมมันก็ค่อนข้างสะดวก ซึ่งเขาสามารถใส่ได้ทุกทิศทางนะครับผมก็คือบน ซ้ายกับขวาเลยนะครับผมก็สามารถเปลี่ยนย้ายตำแหน่งได้ฮะตัวนี้ก็ค่อนข้างจะสะดวกนะฮะแล้วแต่การใช้งานของเราเลยนะครับผมอันนี้ก็ค่อนข้างจะดีนะฮะแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับตัวนี้เนี่ยมันสามารถยืดออกไปได้อีกนะฮะแค่ตัวนี้เขาก็ยาวแล้วเดี๋ยวผมจะวัดให้ดู ตัวนี้ขาเขาอยู่ที่1.20 เมตรนะฮะแต่ว่าถ้าเรายืดออกไปเนี่ยจะยืดได้อีกประมาณ80เซนมันก็จะยืดออกไปได้รวม2เมตรเนี่ยนะฮะยืดออกไปได้อีกเห็นไหม เนี่ยนะครับผม มันสามารถยืดออกไปได้มากกว่านี้นิดนึงนะฮะแต่ว่า2เมตรก็คือเป็นสเปคที่เขากำหนดมาแล้วกันนะครับว่าคือถ้าเรายืดไปมากกว่านี้เนี่ยตัวนี้มันอาจจะมีช่วงข้อต่อที่มันน้อยลงมันอาจจะรับน้ำหนักได้ไม่ค่อยดีเท่านะครับผมแล้วก็ อิงตามสเปคก็คือ2เมตรละกันนะครับผมตรงนี้ก็เป็นสปริงด้วยนะมีโช้คสปริงอยู่ข้างในด้วย ครับเป็นยังไงบ้างครับผมสำหรับเจ้าตัว LightStandMagicBoom ตัวนี้นะครับผมก็หลังจากที่ได้ลองทดสอบทดลองแล้วก็ให้ท่านผู้ชมได้ดูสเปคคร่าวๆของเจ้าตัวนี้เนี่ยก็ค่อนข้างจะตอบโจทย์การใช้งานเลยนะครับเพราะว่าค่อนข้างจะแข็งแรงแล้วก็สามารถยืดความสูงได้สูงมากๆเลยนะครับผมก็คือความสูงของเขาเนี่ยถ้ายืดแล้วเนี่ยเราก็จะได้สูงในแนวตั้งเนี่ยอยู่ที่ประมาณ4เมตรนะฮะแล้วก็ยื่นทำเป็นขาบูมเนี่ยสามารถยืดออกไปได้สูงสุด2เมตรนะครับผมก็เรียกว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์สำหรับการใช้งานสำหรับมืออาชีพนะครับผมหรือใครที่อยากได้วัสดุที่มันค่อนข้างจะแข็งแรงนะครับผมก็ลองไปหาซื้อกันได้นะครับผมสำหรับเจ้าตัวนี้เองเนี่ยก็มีขายอยู่ไม่มากแล้วก็ไม่ค่อยมีขายส่วนมากแล้วจะเป็นขาสแตนเลสที่มันเป็นขาแบบพับนะครับผมก็คือเป็นขา3ขาที่มันใช้การพับม้วนเข้ามาตัวขาบูมของเขาเนี่ยจะเป็นแค่แท่งสแตนเลสยาวๆมันจะมีการให้ตัวมากกว่าตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นท่อสแตนเลสเขาก็จะมีการรับน้ำหนักได้ดีกว่าในส่วนของสีนะฮะตัวนี้เองเนี่ยสีมันเป็นสีสแตนเลสจริงๆแล้วผมก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่หรอกแต่ด้วยเนื้อวัสดุที่มันเป็นสแตนเลสมีความแข็งแรงทนทานแล้วก็ไม่เป็นสนิมเพราะว่าถ้าเราซื้อเป็นพวกแบบแนวขาบูมที่มันเป็นขาเหล็กแล้วก็ทำการอบสีดำมาอย่างเงี้ยมันก็ดีฮะแต่ว่า นานๆไปเราใช้งานเนี่ยมันมีเข้าเข้าออกออกหรือว่ามีการใช้งานต่างๆนานาเนี่ยมันก็อาจจะทำให้สีมันถลอกได้เนาะแล้วก็พอสีมันถลอกเนี่ยมันก็อาจจะเกิดคราบสนิมได้อะไรเงี้ยนะครับผมแต่ว่าถ้าเจ้าตัวนี้เองเนี่ยมันใช้วัสดุเป็นอลูมิเนียมกับสแตนเลสมันก็สามารถใช้งานได้แบบยาวๆเลยนะครับผมก็อยู่ที่ความชอบของแต่ละคนละกันนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็น่าจะมีประมาณเท่านี้นะฮะถ้าใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกันนะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ